Action อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่กับ
เปลี่ยนหมัดไงวะ
map ตอนนี้เราก็อยู่กับ map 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 แล้ววะ map แล้ววะฮาโตะจำไม่ได้
แบบเอออ้าวอ้าว
โอ้ย map แล้ววะตอนเนี้ย
มันชื่อแบบ NYCTOPHOBIA หรือเปล่าไม่
อะไร
นี่
แน่ใจมันเป็นภาษารัสเซียอ่านไม่ออก
นั่นดิ แต่ว่าคือตอนเนี้ย story คือเราชื่อว่าอีวานนะครับ โซเวียนะฮะ อายุ สิบหก ปีนะครับ เกิด September
อีปลาวาน
September นี่สิงหาปะวะ จำไม่ได้
สิงหาสิงหา
แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสองโอ้
โหปีหนึ่งเก้าหกสอง
พวกกูตายเป็นสามครั้งแล้วมั้งเนี่ย <laughs> คุณอยู่ในเมืองเล็กๆนะครับ อ่า
ที่ไซบีเรีย
in ไซบีเรียนะฮะ แล้วก็ อ่าคุณย่าเนี่ย
อืมแกมา
คุณย่าไปเอาน้ำนะครับ เราก็ต้องรอเธอที่บ้านนะครับ เพื่อรอเธอกลับมา
โอ้รอเขากลับมา
รอเธอกลับม
แล้วยังไงต่อ
มามามา
า
เดินมันเดินทะลุมาได้ผมลองเดินอยู่เมื่อกี้
ตอนนี้เราก็อยู่กับสี่คนเหมือนเดิมนะครับเอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ย
อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เดี๋ยว
What?
อ้าว
ต่อยแม่ง
อะไรวะนั่นน่ะ
แบบนี้ก็ได้แหละ
tutorial
อ่ะ
นี่
tutorial อะไรอะฮะ
อ้าว
on to นี่มันอะไรวะ
เนี่ย
วิธีการเล่น
on on อ๋อ on too high เว้ย
ออนทู
on too high
ข่าวช้ำใช้ข่าวช้ำข่าวข่าวพ่อ
อ๋อเวลากระโดดขึ้นที่สูงก็
โอเคอันนี้คือฝึกใช่ไหม
space กับ control เออ
มี
ใช่
มีซูมด้วยเหรอ
ซูมอะไรวะ
ซูมไงอ่ะ
ซูม
Look at small text on the ground
แล้วก็ ซูมจะเป็น ประโยคมาก
Don't stay in the dark for too long
ซูมฟังก์ชัน
แล้วก็ห้ามห้ามอยู่ในที่
เอ๊ะ
มืดนานเกินไป
Don't stay in the dark อื
อ้าว
โอเค
ม Have fun
แสดงว่า
Have fun จบแล้ว โอเค ตบมือ
If you enjoy the
เอ้
โอ้
support and โอ
<laughs> ยังยัง
ย
เค
ยังยังยังโอเคเขาบอกว่าอย่าอยู่ในที่มืดนานเกินไปด้วยวะไม่รู้ทำไม
จบจบขอจบ
แต่
โดนแดก
เอานี่
ตรงนี้ก็
แน่มึง
มืดแล้วเนี่ยไปดิ
มืดนะ
นี่มืดอยู่ไปไป
โดนแดก เอ้ย โอ้ย
เอาเฮ้ย
นี่ไง
แม่งเอ้ยทำไม texture มึงน่ากลัวจังวะ
จะเริ่มเกมมาก็มืดแล้วน่ะ
อ่า
เอาเอาใครหัวติดกำแพง โอเค ลงมา
โอ้ยนี่ก็มืด
เอา
มา
แล้วไป
อุ้ยเดินโคตร
ผมผมผู้นำ
ดิเอาเฮ้ยเดิน
ช้า
เอง
ช้าด้วย เดินช้าด้วย
เกมหมูน้อยครับ ไปเลยมึงคนแรกมึงคนแรกครับ
อืมเฮ้ยเฮ้ยกูกูกู กูคนแรกมา
โอเค
ตานอตตานอต
หุยมืดมากอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าแย่งอย่าแย่งกันเข้า
เสียงหนูตาย เสียงหนูตายทุกคน
วิ่งวิ่งไป
เสียงหนูตาย
ไอ้น็อตเดินเหยียบหนูเหรอ
เสียงหนูตายทุกคน
ไม่รู้ผมเห็นกู
บอยอยู่ใน
ห้องนี้กูไป
ที่มืดไปถอยวิ่งวิ่ง
เอาวิ่งดิวิ่งอย่าอยู่ที่มืดนะ
ต้องไปสู่แสงสว่าง
เมื่อไหร่จะถึงวะ
นั่นดิ เฮ้ยมันแต่มันใกล้ขึ้นมาแล้วนะ
ใครกระซิบมาได้ยินไหม
ใครหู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 
เออนั่นดิ
ต้องไปสู่แสงสว่างต้องไปสู่แสงสว่าง
วิ่ง วิ่งวิ่ง
ฮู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 
ใครมันเย็ดกันปะเนี่ย อะ
อุ๊ย
เฮ้ย
ชิปผายเล
ออกมืด
ชิบหายแล้ว
ยใครเขาเปิดปิดไฟฉายรัวๆเลยวะ
ชิบหายแล้วเอา
โอ้ย
เอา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 
เฮ้ย
just nightmare มันแค่ฝันร้าย เอานี่กูเพิ่งตื่น
เอา
โอ้ยเอ้ย quest ขึ้น
โอ้ยดูบ้าน
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ให้ให้มองไปแล้วให้สำรวจรอบๆบ้านด้วย เมื่อกี้มันขึ้นอยู่
ทำไม
เฮ้ยดูข้างนอกดิ
ทำไมไม่เห็นวะ
ทำไมข้างนอกทำไม
ทำไมกูไม่เห็นว่ามันมีบอก
ต้นไม้สีม่วง
ต้นไม้ม่วงเนี่ยนะ เออ
อ่าเปิดประตูบ้านมาฮะ
ต่อไปใครนำอ่ะ
มาหูนำมาแล้วไม่รู้อะ นี่ไงโชโกบิ
ดูดูโน้ตดูโน้ตวินไอวิน
โชโกบิเลย
ฮะ
<laughs> ตามึงแล้ว
อะไรอ่ะ แต่คุณ
กด
โช
แล้วเหรอ
แท็บเนี่ยเออแล้วก็ตากูเดี๋ยวนะต้อง
โกบิต้องเปิดห้องต่อไปนะฮะ
ตุ๊กเนี่ยเนี่ยประตูนี้ประตูนี้วิน
เนี่ยมีมีปลาตูด้วยเอาแล้ว
มีหิม
ฮะ
เปิดแล้วนะ
หิมะตกเข้ามาเออเอาเลย
one one one
กลัวล็อก
วันวัน
เดือนปี
two three four five
วัน
ไปได้แล้ว
six seven
เดี๋ยวกูยิงแม่ง
เออ
ไปเข้าไปเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิสังเกตดิมันริบอาวุธเราหมดแล้วนี่หว่า
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่
เอาเออว่ะ
ดีแล้วดีแล้ว
อ่ะห้องนี้ฮะ
ไม่เหลืออะไรสัก
ไปเลยครับ
อ่า
อย่างเลย
เม้งไอ้เม้งเอา
อ้าวไปแล้วอุ้ยอุ้ยขอบจอขอบจอมีอะไรด้วย
ไปแล้ว
เขาบอกให้มอง
ใช่เห็นไหม
ทำไมต้อง
ไปรอบๆ
ผมบอกแล้ว
มองขอบจอ
บ้านเนี่ย
ขอบจอมันไอ้นี่เออ
มืดๆด้วยปะ
หิมะตกแต่ข้างพื้นไม่แต่ตรงพื้นไม่มีหิมะว่ะ
แต่ข้างพื้นด้วยเออว่ะแสดงว่าเพิ่งจะตกแน่เลย
ข้างพื้น ใช่ต้องเพิ่งจะตกแน่นอนครับ
เอ้ามีทางออกด้วย
เฮ้ยนี่มันฟาร์ม
เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ย
มีทางออกไปข้างนอกด้วยอะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเฮ้ยตรงนี้มีบ้านหลังเล็กเกมหมูน้อยมาดูก่อน
มันเป็นโรงเก็บของฮะ
อ๋อ เกมหมูน้อยไปไหนแล้ววะ
อ๋อ
เกมเออ
ปิดประตูเอาคุย
ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งไปทางไหนดิอ๋อไปไปทางออกที่เกมหมูน้อยบอกอะ ไปเกมหมูน้อยนำไป เดินช้ามากเลย
ตรงวิ่งกระโดด
วิ่งกระโดดนะวิ่งกระโดด
กระโดดเป็นกบกระโดดเลย
เฮ้ยเดินออกได้ด้วยเหรอ
เออ
เออปะปะปะ
เอาเดิน
มันบอกให้มองรอบๆบ้าน
เอาดีๆ
เดี๋ยวนะเขาบอกให้เรารอไหมเหรอ
ทำเพื่อ
เออว่ะให้รอคุณย่าไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
เออ
กลับบ้านกลับบ้านกลับ
กลับบ้านกลับบ้านเออกลับบ้านนั่งเล่น พี เอส สี่ ดีกว่า
โอเคโอเคเอ้ยมีด้วยเหรอซื้อมา
มีเหรอ
มีเหรอ
ตอนไหนเนี่ย
<laughs> เออกลับบ้านเล่น พี เอส สี่ เล่น Dark Souls สามดีกว่าไหม
เอ
อืมยังไม่มาใจเย็น
เอ
อ
อ กูว่านะเฮ้ยนี่ไงมีทางขึ้นว่ะ
มันต้องอย่างนี้
นะฮะ
นี่นี่
ใช่
เอาเฮ้ยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเปิดต่ออีเม้ง
เปิดได้ปะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเข้ามาให้หมดก่อน
เอาเม้งสิ
ไปเลย
โชคดี
เปิดไม่ได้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 
ไม่ได้วะ ไม่ได้
งั้นแสดงว่าต้องออกไปข้างนอกถูกอะดิ
แสดงว่าเราก็ต้องออก
ลองสำรวจในบ้านก่อน
อ่ะเดี๋ยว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 
เฮ้ยเปิดตู้ได้ เราต้องมีกุญแจแน่เลย
เฮ้ย นี่มัน
อะไร
หม้อ
กระทะหม้อ
หม้อ หม้อ
อันนี้ต้มอะไรอยู่เนี่ย ต้มสนิม
เอ้าเฮ้ย
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
ในฟออ๋อ
ไนฟอร์
มืดอีกครั้งหนึ่งเหรอ
หายแล้ว
ดึกแล้วดึกแล้ว
ดึกบ้าแล้วกูไม่อยากให้ดึกอ่ะ
คุณย่ายังไม่กลับมาเหรอ
เฮ้ย
หนูไม่อยากให้ดึกอ่ะกูแค่เปิดตู้เล่นเอง
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ไม่
แค่กูมา
อย่าอยู่ใน
ยอด
ดูหม้อ
ที่
ไปอยู่ในห้องไปอยู่ในห้อง
ก็มืดแล้ว
ต้องกลับไปที่เตียงจัดไปกลับไปที่เตียง
ไปอยู่ในห้องไปอยู่ในห้อง
อุ้ยปิดห้อง
ปิดประตู
ปิดประตูด้วย
ปิดห้องปิดห้อง
ยืนยืนยืนทำไมต้องไปยืนเกาะ
เดี๋ยวกลับมาที่เตียง
ยืนรวมกันยืนรวมกันยืนรวมกันเอาแล้วเราก็นอน
กันสี่คน
อ่
เฮ้ยขึ้นเตียงขึ้นเตียง
นอนแน่เลย
า
ใช่ไหม เรานอนละ
น่า
น้อง มันเกี่ยวกับฝันร้ายของเราปะวะ
ใช่ใช่ต้องเกี่ยวกับฝันร้ายแน่เลย อุ
อืม
นอนไหมวะโอ
้ย
โอ้ย
อุ้ย
้
ไม่เอาแล้ว
โอ้ god
ใครนำครับเมื่อกี้กูก็กูยังไม่ได้นะ
เอ้ย ใครหัวติดใครหัวติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ถือว่าเป็นกูกูนำไหมเมื่อกี้ไอ้ที่กูขึ้นไปแล้วมันเปิดไม่ได้ถือว่ากูนำไหม
เออ
ไม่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 
ไม่
โอ๊
ไม่ทำ
ยโอเค
เออ ว่า
ทุกคนตามข้ามา
มาตามแบบดมตูดเลย
โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย
ดื้อไง
โอ๊ย
ดื้อไง
โอ๊ย
โอ้อ่ะอ่ะอ่ะ
ดื้อ
โอ๊ย
อ่ะฮะ
โอ๊ย
ฮะดำดำไปแล้ว
อย่าบอกนะว่าตื่นอ่ะ
แค่นี้ก็ได้เหรอ
ทำไมขอบจอเรา
อย่าบอกว่าตื่นอ่ะ
ดูพื้นดิ
ทำไมขอบจอเราเป็นเม็ดแดงๆวะ
เออว่าเห็นเหมือนกันเลย
ใช่มันเป็นมันเป็นทุกคน
ดูพื้นดิ
พื้นไหนวะเออว่ะ
เออว่ะเฮ้ย
error
เออเลอบ้าเลยเหรอเฮ้ยมันมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเปล่า
โอ
อ๋อ
แม่ง
้
มันคือ flare เนี่ยไอ
error
error เนี่ย
เออเลอนี่คือ flare
แม่ง error ไง
อ๋อ
แล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ให้ตายเถิด แล้วเก็บไง
กด E กด E
อุ้ยอุ้ย โอ้แม่เจ้า
ทำไมเก็บไม่ได้วะ
เฮ้ยย่า
ไหนเก็บมั่ง
นี่กูเก็บ error มาเลยนะ
น่ากลัว
อ่าโอ้โหชัดเลยที่พื้นเนี่ย
อ่ามีรอยด้วย
ฮืออือหือ
เฮ้ยประตูเปิดไม่ได้ประตู
เอาเฮ้ยพื้นสั่น
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ทุกคนตรงนี้ตรงนี้
เปิดไม่ได้
ตรงนี้มีให้เก็บของอยู่ เนี่ย
อะไรวะ
กุญแจกุญแจ
ทีฟาร์ม
เออคือเสียงอะไรอ่ะ
น่ากลัวว่ะ
ใครเอา error มาบังหน้าของกูเนี่ย เออ
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วโยนทิ้งไว้โยนทิ้งไว้
แปลว่า
หมดเหรอ
หมดชิบหายแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว ชิบหายแล้ว
เอาไงดีวะ
ยังดีที่มีโคมไฟ
อ๋อ
เรามีกุญแจอ่ะ
อ่าประตูนี้เปิดได้
โอ้โหมืดตึ๊บเลย
เออ
แต่ไม่มี flare แล้วอ่ะ
นั่นดิ
เดี๋ยวนะ
ห้องเดิมมีให้เก็บอีกวะ
หมด
โหถ้าจะมืดขนาดนี้เนี่ย
หมดแล้วว่ะ
ชิบหายแล้ว
เอาไงดี
ไฟฉายก็เปิดไม่ได้
มันมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
ชั่นดิมองอะไรไม่เห็นเลย
ผมไม่รู้เข้ามาแล้วอ่ะเข้า
นี่ถึงเจออะไรก็ไม่กลัวหรอกถ้าจะมืดขนาดเนี้ย
ไม่รู้ว่าวิ่งเข้าไปเลยแล้วกัน
มาแล้วอ่ะ
เยี่ยมมองไม่เห็น
นี่แหละกับพี่
มองอะไรไม่เห็นเลยอะ
โอ้ยมืดไปนะ
แปลนี่ไง error ตรงพื้นน่ะอะไรอ่ะ
เออนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บเองผมเก็บเองผมเห็นอ้าว
เฮ้ยนี่ไงเห็นละ
อ่
อ่า
อ้าวเนี่ย
อุ้ยเป็นศพ
า เอาคนมีแฟนเก็บไปไปน้ำน้ำ
เอาเอา โอเคกูเองไป
เฮ้ยเฮ้ย
เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนเปิดไฟเปิดไฟข้างหลังก่อนเปิดไฟข้างหลังก่อน
ไฟไหน ไฟไหนโอเค
อ่าสวยงาม
นี่
อ่
วิ่งเลยวิ่งเลย
ไปไป
า
วิ่งเลย
เปิดประตูเปิดประตู
เปิดประตูให้เปิดประตูให้
โยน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  flare
เฮ้ย flare flare ข้างในมีอีกมีข้างในอีก
เอ้ยเดี๋ยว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 
อะไร
เฮ้ยพี่ดันพี่ดัน
generator ต้องต้องการ
Generator need fuel
ต้องการน้ำมัน
เฮ้ยเฮ้ยหมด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 
อ่า
หยิบหยิบ
ไปไป
แล้วหาน้ำมันจากไหนวะ
เก็บไว้อันนึง
อย่าอย่าอย่าเบียดกันได้ไหมเนี่ย
เปิดประตูหน่อยเปิดประตูนี้หน่อยเปิดประตูนี้หน่อยเร็วเร็วเร็ว
ไปไปไป
เดี๋ยวแฟนหมดแล้ว
โอ้โหศพเต็มเลยอ่ะ เข้าได้ปะ
อย่าเข้าไปเยอะอย่าเข้าไปเยอะ
ไปได้ตัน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 
ตันออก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 
ตัน
ออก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 
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยว flare หมดเก็บ flare มา
เก็บไงวะเก็บไม่ได้
อ้าวทำไม flare น็อตมาอยู่กู
อ้าว
อ้าว หาน้ำมันเร็ว
น้ำมันเปิดเปิดเปิด
มาข้างใน
เปิดได้ปะไม่ได้กูต้องใช้ไฟแน่เลย
ล็อก
ถ้าว่าทางนั้นถูกแล้วโอ้โห
แสดงว่าถูกแล้วโอ้โหย
ดู
จิบหายแล้วแฟลม
แล้วดู
อุ้ยไม่เข้าได้ไหม
แล้วดู
มืดมาก
เฮ้ยเฮ้ยคุณรู้คุณรู้เปล่า
ฮะ
เราเกิดมามีครั้งเดียวนะเว้ยดังนั้น โยโล
ไม่ต้องมาดราม่าแถวนี้
ไปเลย
You only live once
กูอยู่ไหนวะเนี่ย
มองไม่เห็นนะ
มองไม่เห็นเว้ย
โยโล
นี่กูอยู่ไหนวะเนี่ย จะนั่นเล่น อ่า
มองอะไรไม่เห็นเลยทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ flare หมดแล้ววะทำไงดี ไอ้นอต
ตายแน่ มึงตายแน่
มึงตายแน่
ไม่ไม่ค่อยแช่งเพื่อนเท่าไหร่เลย
เอาไงดีวะ
ยอด
มีอะไรที่ให้แสงสว่างได้บ้างวะเนี่ย งั้นก็ตรงนี้เราควรทำไงต่อ
เราต้องเราต้องเราต้องผ่านตรงเนี้ยไม่งั้นเราก็ end game ไม่ได้
คือแสดงเมื่อกี้ก็ถูกแล้วแต่เราต้อง cross jump มาดิ
เอ่อ cross jump เหรอคือนั่งข้ามไปนะ
สายขวา
ยังไงต่อตัวข้ามไปเหรอ
ไม่ไม่ไม่ต้อง cross jump แบบกระโดดไอ้นี่ไปเปล่า
กระโดดแล้วย่อ
เออ เอาไงรอบนี้
เดี๋ยวรอ
มันมองไม่เห็นเลย
เฮ้ย
มองไม่เห็นเลยเลยอ่ะ
ไปไปไป
ชีวิตเรามีแค่ครั้ง
ครั้งเดียวตายครั้งเดียวเว้ย
เดียวเว้ยไปได้
ต่อตุนไปดิ ไหนวะ
ไม่เห็นเลยเลยวะ เฮ้ยได้ไม่ใช่ได้
ชี้ได้
เนี่ยเข้าได้ละ
นี่นี่นี่อ๋ออ๋อหันหันหันดูฝั่งที่มีแสงไว้แล้วมึงจับจุดได้
เออโอ้โห
กูเจอแต่ชื่อฮักโตอ่ะ
เอาชิบหาย มองไม่เห็นไฟ
อ่านี่นี่นี่
จับจุดที่อะไรกูเดินไปไม่ได้
เออมองมองไม่เห็นอะไรเหมือนกันเลยวะทำไงดี ทำไงดีวะเนี่ย เออกูได้ยินเสียงประตูด้วย
เออ
มองไม่เห็น
โอ้ยเห็นเจอทางออกแล้ว
มองอะไรไม่เห็นเลย เอาเจอทางออกแล้วอ้าว
หาหาคนนึงยืน อะไร โอ้ยอุ้ยอีกคนนึงอะ
กลัว
ไอ้น็อตไปไหนอะ
อีกคนหนึ่งหายไป
ไอ้น็อตอะ
เอออ่ะอยู่อยู่ออกข้างนอกแล้วออก
แล้ว
โอเค
มาออกมา
มันเฮ้ยประตูเปิดปะวะ
อ่ะกูเปิด
เปล่าเสียงไอ้น็อต
เฮ้ยประตูเปิดวะ เฮ้ย
อ้าวใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปิดอยู่ปิดอยู่
ประตูไหน
แสดงว่าเราต้องห้ามใช้
What the
flare มั่วดิ
โอ้โหแล้วเราใช้ม่วม
โอ้โห
เออ
ไม่ทันแล้วไง
งามไส้แล้ว
เอาไง เนี่ย
เดี๋ยวนะขอลองจุดอันหนึ่งนะ
เนี่ยห้องเก็บของแน่เลย เดินไปดิ
เนี่ยน้ำมัน
นั่นไงเจอแล้วไป
นี่ไงเจอละ
โอ
เลย
้
โอ้ยหาตั้งนาน
ไปเลย
ไปไป
คุณแพ้
ไปไปไป
โอ้
โอ้
เอา
ยโอ้ย โอ้ยอะไรวะ โอ้
วะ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 วอวอ
โอ้
อยู่รวมๆอยู่รวมกันไว้อยู่รวมกันไว้อุ้ยไฟเปิดหมดแล้ว
อ้าวช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยด้วย
เฮ้ยตรงนี้เปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยว
กลายเป็นห้อง
ช่วยด้วยอ้าว
เปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยน
เอากลายเป็นห้องธรรมดาแล้วอะ
เฮ้ย
เออ
แต่ตรงนี้มันมีทางไปต่ออ่ะ
ไหน
เข้าไปเด็ก
ประตูเปิดแล้วเหรออุ้ยใครนำครับรอบนี้
รออะไร ผมนำเองผมคือฮีโร่
กู ต่อไปไอ้ไอ้น็อตแล้วต่อไปก็ต้องเป็นกูแน่เล้ย
โอ ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยอะไรที่พื้นอะ
ตรงนี้มีอะไรเก็บเก็บมาแฟลชไลท์
flashlight วะ
Flashlight เฮ้ย
จะ
เย็ด
โอ้
มี
เออ
ว้าวสวรรค์
โอ้ขอบคุณแพ้
นี่
นี่อะไรกล่องอะไรอ่ะ
ไม่ต้องกลัวอะไรต่อไปแล้ว
มีไฟเลย
ตรงนั้นไม่มีอะไรหรอ
ไม่น่ามีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเนี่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 ยนี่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 
เฮ้ยมัน มันมีทางไปต่ออ่ะ
อ่า
ตรงนี้ตรงนี้
โยนเข้าไป
อ๋อ
อ้าวใคร
นี่ไงขึ้นไปขึ้นไป
ต้องเข้าทางนี้นะ โอเค น็อตแกนำแล้วมาข้านำเอง
มีน้ำผู้นำเดียว
เดี๋ยวนะกูกูเข้าท่อก่อน
ไปไป
เข้าแล้วเนี่ย ตามอยู่
อุ๊ย
เอาเลย
อะไรอะไรอะไร
เข้าบ่ได้
บอกเมื่อกี้ได้ยินเสียงเลยด้วย
มีขวาซ้าย
เดี๋ยวไปขวาเอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เสียงอะไร วะ
What the hell
อุ้ยโดนเลย
มึงจะหันหลังทำไม
ตรงนี้ใช่ไหมที่มีประเด็น
ไปดิ นับ
ติด
What the fuck เกยไก่
แล้วพี่วิน
หน้าตัน
แล้วเออเออเออ
นั่งนั่งกระโดดนั่งกระโดดเออ
เออ
นะ
ทางลงว่ะเฮ้ย
โอ้ my god
อะไรอ่ะ What is this
อืม
โดนเล่นเข้าแล้วไง
เอาซ้ายขวา
เฮ้ย ตรงนี้เปิดได้
อ๋อตรงนี้เป็นลิฟต์ฮะพี่น้อง
ลิฟต์เหรอ แต่ตรงนี้เปิดได้นะไอ้ข้างหน้าเนี่ย
ลิฟต์ลิฟต์
ลิปออยหรือเปล่า
แล้ววินนะ
โอ้ย
ลิฟต์ออยโอ้ยโคตรเก่าอ่ะ กูนำเองทุกคน
ลิปตาก็ได้มั้ย
อืม
ตากูนำนะอ้อ
อุ๊ย
เออ
โอ้ไม่มีไรทุกคน มาข้านำเอง ตามชื่อแล้วข้าต้องนำอืม
ไหนไหนไหน เออเออ
จัดไป เอาล็อกว่ะ
ล็อก
เหรอ
ล็อกโอ้ย
ต้องขึ้นลิฟต์ไปแหละ
เก้อเลยกู ว่าลิฟต์เนี่ยมันเล่นเราเว้ย
แต่ต้องไปลิฟต์อะ
เฮ้ยตรงนี้มีทางขึ้นเหรอ
ลิปตา
เฮ้ยหรือว่าตรงนี้หรือว่าตรงนี้
เฮ้ย ตรงนี้มีทางขึ้นด้วย
หรือว่าขึ้นท่อ
ไปไปไปด้วย
มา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 
ไปอยู่
อุ้ยกูนำอย่างเงี้ยกูโดนแน่เลย
แกไม่ให้คนอื่นนำไงเจ้า
ทำไม
กูโดนแน่นอนอ่ะ
น็อต
กระตุกเว้ยปิงเยอะ
ไปอยู่
อ๋อ
จริงๆเลย
ไปอยู่ ตามอยู่
ไปหันหลังเว้ยหันหลัง
รายการ
หันหลังด้วยเหรอ ถ้าเจ้าหันหลังข้าก็เห็นสิ
ไม่ไม่ไม่
ถ้าเจ้าหันหลังข้าก็เห็นสิปี
ใจกล้า
หันหลังด้วยดิ
อย่า
เฮ้ยเหมือนจะตันหรือเปล่าอ๋อไม่ตันไม่ตัน
กูเห็นเดอะแฟลช
เดี๋ยวรอเพื่อนหน่อยเร็ว
เฮ้ยเออฮะ
เดี๋ยวรอเพื่อนหน่อย
เออเอาเอา
<laughs> กระโดดกระโดด กูกระโดด
ใช่
บอกกูด้วย
โย่ รอ
กูอยู่คนเดียว
<laughs> เฮ้ยรอรอเกมก่อนรอเฮ้ยเกมมาแล้วเฮ้ยทำอะไรเนี่ย
กูเห็นเดอะแฟลตว่ะ
ครบยังครบยัง
ครบแล้วครบแล้วไป
หนึ่งสองสาม
ปั๊บโอ้
อุ้ยจะอุ้ย
active
มันบอกว่าให้ activate
ใจแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
มันบอกให้หาสี่ generator อุ้ยชิปแล้วโอ้ย
โอ้ย โอ้ชิว
อุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเอาเฮ้ยกูอยู่ไหนวะ
เอาแล้ว
เฮ้ยกูอยู่ไหนวะ
ไม่รู้โอ้โห
มันว้าไปคนละที่
เอาแล้วไง
ไอ้เชี่ยเออโอ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คนละที่รีบรีบเปิด generator
เดี๋ยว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 
รีบเปิด generator ให้ได้เร็วเร็วเร็วทุกคน
อยู่ไหนวะเปิดไงอะ
รีบหาไง
เปิดแล้วหนึ่ง
เฮ้ย warp มาไหนอีกแล้วเนี่ย
เออ เอาเฮ้ยใครอะ
อุ้ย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  ชิบหายแล้วโดน warp มาอะไรไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยแมวดิ
โอ๊ยโอ๊ย
เอาเฮ้ย
กูอยู่ไหนเนี่ย เร็วทุกคนรีบหา generator เร็วทุกคนโดน warp มั่วหมดแล้ว
ผมเปิดไม่ได้อ่ะ
กด E เปิดอุ้ยดูดูเฮ้ยเหี้ยอะไรอะ
โอ้ย รีบเปิดรีบเปิดหา
โอ้ยโดน warp มาอะไรไม่รู้ว่ะ
มัน warp มั่วหมดแล้วเราต้องรีบเปิด generator
เจอแล้วอ่ะแต่ว่าเปิดไม่ได้อ่ะ
อะไรวะทำไมวะ
โดนผีหลอกเมื่อกี้นี้แม่งจับ warp ไปที่ไหน
เออกูโดนเหมือนกัน นี่ไง generator
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ เปิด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 
เนี่ย
เอาไม่เปิดไม่ได้วะ
อยู่กับพี่วินอ่ะ เออไม่เปิดไม่ได้อ่ะ แค่เดียวเองพี่วินเราเจอแค่เดียวเอง
เปิดได้ เปิดแล้วอีกอันเอาเฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย
โอ้โหแม่เย็ดวาร์ปไปมั่วซั่วเลย
โอ้ยโอ้ย
แบบยี่นี่ไม่น่ากลัว
มันเปิดอันนี้ไม่ได้อ่ะ ฮิว
เราต้องทำอะไรก่อนเปล่า
เปิดแต่ว่า generator อ๋อนี้เปิดแล้วนุ
He has code เขามีเขามีโค้ด เขามีกุญแจเขามีไอเนี่ยเห็นป่ะเห็นเหมือนกูใช่ป่ะน็อตเห็นเหมือนกูใช่ป่ะ
อุ้ย เอาเอ้ยเอาเดอะแมน
เชี่ยที่
เขาบอ
เออ
นี่ที่ไหนเนี่ย
กว่าเขาเขามีโค้ดใครวะ
ไม่รู้กูหา generator ก่อน อุ้ยชิดเท่โดนอีกแล้ว โดน
โอ้ยเสียงดัง
เชี่ย ช่วยด้วย
กลัว
ช่วยด้วยอ้า
โอ้
อ้า
โดนอะไรโดนอะไรโดนอะไร
อ้าอยู่ดีหน้าจอก็สั่นไหว
กูอยู่ไหนไม่รู้
กูก็ไม่รู้ว่ากูอยู่ไหน
กูโดนไอ้เครื่องบดบดอยู่เนี่ย เออจะได้ไง
พี่วินพี่วินตรงไปเรื่อยๆตรงตรงตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อย
เอ้ย
ออกมาแล้ว
วิ่งตรงยาว
Generator อยู่ไหนวะ
เกมแบบนี้แม่งเล่นยากว่ะ
เจอเจออย่างหนึ่งละ
เปิดเลยเปิดได้ไหม
มันเปิดไม่ได้อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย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 ผีเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
อ้าวสวัสดีเกมน้อย
จบละ
ม่วงหมดละ
จบละจบละจบละ
คือไม่ได้เฮ้ยเจ้
จบแล้ว
ทำไมเรา
ผี
เฮ้ยนอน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 
ผี กูเจอผีมันวิ่งอัดหน้ากูอะ
ฮะฮะฮะ เออระวังผีวิ่งอัดหน้านะแม่งว้าวเราไป
อ๋อเข้าใจแล้วเว้ยพอเราโดนผีวิ่งอัดหน้าเราจะต้อง warp มาตรงไอ้นี่ตรงอะไรไม่รู้อะ nightmare เว้ยเพื่อที่จะออกไปที่ทางออกแล้วก็หา generator อีกครั้งหนึ่ง นี่เจอแล้ว
จัดไป
ครบแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมืด
วันนี้
ครบแล้วเสร็จกู win กู win แล้ว
วิ่งเลย
เย็ดมีแสงสว่าง
win แล้ว อะ win แล้วเว้ย
อยู่ไหนกันน่ะ
โอ้ย
เหี้ยพ่อหนุ่ม
เออ
อยู่กับน็อต
อันเนี้ย
หาห้องที่มันมีแม่น้ำไอ้บ่อน้ำอ่ะนั่นอ่ะ
บ้านมือ
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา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 โอ้ยกว่าจะชนะ
ผมจำได้ว่าตรงนู้นมันมีทางไปอยู่ผมแอบ noclip เข้าไปดูมา
noclip เลย noclip เลยเดินช้าเหลือเกิน อืมฟ้าป่ะอุ้ย
เอาเฮ้ย
มืดอีกแล้ว เอ้าใครเดินเข้าไปวะ
อ๋อแค่เรากดเข้าเดินเข้าไปแล้วไง
โอเค
เราน่าจะกำลังตื่น
เฮ้ย ฮะฮะ
ตื่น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 
ฮะตื่นอีกแล้ว
มันนายแมงอะ
นี่เช้าแล้วเหร
ตื่นอีกแล้วเหรอ
ลาย
โอ้ยต้องเดินเล่นอีกแล้วอ่ะ
อย่าเมื่อไหร่จะกลับมาสักทีวะ
เออตายไหนแล้วเนี่ย
ไอตอนที่มืดอะอยู่มืดคนเดียวนาน
เฮ้ย
โอ
เออ
เออไหนพ้อแล้ว
ย โอ้ยโอ้ย
please ฟันลายอย่าทำลายกูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้านอนเลยฝันแล้วเหรอ เชน
กูอยู่ในห้องนอนพอดีอ่ะ
โอเค
I should
อันนี้
กู ต้องนอนอีกแล้วว่ะ
go back to bed กูไม่นอนได้ไหมกูนอนแล้วจะฝันลายขนาดนี้
เดี๋ยวนะขอลองดูไปข้างนอกดิ
ยืนยืนอยู่ก็หลับไอ้เหี้ย
เฮ้ย
<laughs> นี่กูหลับในหรือเปล่า
น่ากลัว หลับในแน่นอน เนี่ยเอาเทียนเนี่ยถือไปตอนฝันเลย
ข้างนอกไม่มีอะไรนะ
อืมอ้าว
มันจะให้กูฝันไง
ไม่อีกแล้ว
ฮะ เอ้า
ยังยังยัง
ฮะ
ซ้อมกันซ้อม
ซ้อมไปก่อน
เอ้ยไม่แต่ตัวเมื่อกี้เมื่อกี้ตัวมันหายไปนะ เมื่อกี้ตัวเก็บแล้วมันหายนะ
อ่ะ เหรอหายไปไหนอะ
ไม่รู้
อืม
เมื่อไหร่จะนอนวะ
นั่นดิอุ้ยไม่น่าทัก
ไม่เอาไม่อยากไม่อยากนอนเลย
เออไม่เอา ไม่เอาแล้ว
มันต้องอย่างนี้สิวะ
เฮ้ยเรียกความมั่นใจเรียกความมั่นใจเออ
ตื่นได้ไหม ตบหน้าตบหน้ากูที
เฮ้ยเนี่ยประตูสองเปิดว่ะ
เอาแล้ว
เกมจะโนคลิปทำไมวะ
เปิดก่อนได้เปรียบ
อื
ปล่อยแม่งเลยละกัน
ม ไอห้องที่แล้วความ
กูว่าอันนี้มันต้องยากกว่าห้องแรกแน่นอน
นั่นน่ะดิห้องแรกพวกกูยัง โอ้ย
โอ้ my god ที่นี่ที่ไหน
เฮ้ยมีไฟฉายให้
เอ้ยมีไฟฉายให้มีเอ้ยนั่นอะไรอ่ะกระพุกกระพริบกระมุกกระมิบมิมมิมมุมมิม
ไม่กลัวแล้ว เออ มาถึงก็ generator
ผมมีไฟให้
เราอยู่กันสี่เราอยู่กันสี่คนเราจะต้องไม่กลัวนะครับด้วย
เปิดสิ ไปเลย
ใครนำนะไปไป
อุ้ย
เอออ่าเต็ดเต็ด
ดิ
ซอมบี้
ไปไปไป
อ้าว
เอ้ย
อ้าว
อ้าว อ้าว ตายอุ้ย
กูกูว่าแม่งแทงกูอีกแน่นอนถ้ากูเดินไป
กูว่าเราเดินไม่ได้แน่เลยทางเนี้ย
เดินกลับกันวะ
<laughs>
โอ้ต้องไปทางนั้นว่ะ
ต้องไปจริงดิไม่เอาได้ปะไปพร้อมกันเลยกระโดดเข้าไปโอเคปะ
เอ้ยมันมีที่อยู่เออนั่นแหละไป
อ้าว
อ้าว
เดี๋ยว
อ้าว
โอ้ย
อือหือ
อ๋อมันมาเป็นจังหวะแน่เลย
จังหวะสามชาเลยปะ ข้ามมา
เฮ้ย เฮ้ยอย่าไป
เฮ้ยชิบหายแล้วใคร
อ้าอ้า อ้า
ทำไหนไกลนะ
โอ้
เสียวเลยเสียวแขนวะ
โอ้ยเฮ้ยแต่จริงๆแล้วเราไม่ตายหรอกเราเปิด God Mode
กันหมด
เขาไม่ได้บอกให้เราไม่ต้องเปิด God Mode ดิ
อ้าวนี่เปิดกันอยู่เหรอ
เออก็เปิดกันหมดอ่ะโอ้ยโอ้
โอ
อุ้ย้เฮ้ย
อะไร